ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าเมืองนะคะ เราเดินทางจากแม่โจ้ที่จะเข้าเมืองไปที่โรงพยาบาลแมคคอมิก หลังจากเมื่อตอนบ่ายโมง พี่น้อยและลุงไม้โทรมาบอกแอนนะคะ ให้พาคุณจิโนไป walk in ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่โรงพยาบาลแมคคอมิกภายในวันนี้นะคะ กลุ่มอายุผู้สูงอายุชาวต่างชาติอายุ 60 ปีขึ้นไปค่ะ เรามาดูนะคะว่าเราจะได้ฉีดหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆตามแอนมาค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแยกศาลเด็กนะคะ เชียงใหม่ในบ่ายวันพฤหัสที่ 19 สิงหาคม 2564 ค่ะ ก็ช่วงบ่าย 2 นะคะ ตอนนี้ก็รถก็เริ่มติดนะคะ เราติดไฟแดงตรงไปอีกไม่ไกลค่ะ ก็จะถึงโรงพยาบาลแมคคอมิกแล้วค่ะ เพื่อนๆ ก็อดใจรอนิดนึงนะคะ รถติดค่ะ เพื่อนๆใจเย็นๆนิดนึงค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า กลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปี วันนี้จะ walk in เข้าไปฉีดได้หรือเปล่าค่ะ วัคซีนไฟเซอร์จากอเมริกาค่ะ มาถึงแล้วเราจะได้ฉีดหรือเปล่า ตามกันไปดูเลยค่ะ ได้รู้ด้วยกันเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้เองก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ เข้าไปที่จุดฉีดวัคซีน และได้คุยกับท่านเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเพื่อนๆดูในคลิปแอนต่อไปเลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mrs. Anna a Happy Lady นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตค่ะ อัปเดตเรื่องวัคซีนไฟเซอร์ของชาวต่างชาตินะคะ วันนี้แอนได้รับข้อความและก็รับโทรศัพท์จากพี่น้อยและลุงไม้อะค่ะ โทรมาตามบอกว่าให้เข้าไป walk in ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่โรงพยาบาลแมคคอมิกวันนี้ ซึ่ง แอนกับคุณสามีก็ รีบออกไปกันเลยค่ะ ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงเราก็ไปถึง พอเมื่อไปถึงแล้ว แอนจะอัปเดตข้อมูลนะคะ แอนได้คุยกับท่านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่โรงพยาบาล แมคคอมิกอะค่ะ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องวัคซีนตรงนั้น ขอให้เพื่อนๆอย่าตื่นตระหนกอย่าตกใจ อย่าเพิ่งรีบผลีผลามไปนะคะ ไม่มีการ walk in ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีนะคะ walk in ไม่มีนะคะ เราไปแล้วค่ะเพราะเพื่อนเราโทรมาบอกให้เรารีบไปบอกว่าใครอายุ 60 ชาวต่างชาติให้รีบเข้าไปเลยนะ เพื่อนๆต้องเช็คข้อมูลให้ถูกต้องก่อนนะคะ อันนี้แอนเป็นตัวแทนที่จะมา อัปเดตข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ แอนก็เข้าไปคุยคุณเจ้าหน้าที่ คุณเจ้าหน้าที่ถามว่าเอามายังไงเหรอครับ แอนก็เลยบอกว่าเพื่อนบอกให้ไปให้ walk in เข้ามา บอกว่าอายุ 60 เข้ามาฉีดวัคซีน คุณเจ้าหน้าที่ที่เป็นคุณหมอบอกว่าไม่มีนะครับ เราจะมีการส่ง SMS ไปให้ที่เบอร์โทรศัพท์ ที่ได้แจ้งไว้ในการลงทะเบียนของกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงการต่างประเทศ เท่านั้นนะคะ ให้รอ SMS นะคะ เพื่อนๆค่ะ สำหรับพี่เขาวันนี้ล่าสุดนะคะ ลุงไม้อายุ 80 ใช่ไหมคะ และแอนก็บอกคุณหมอว่าลุงไม้ที่อายุ 80 เขามาฉีดแล้ว แต่ว่าภรรยาเขาโทรตามเราเข้ามา คุณหมอบอกไม่มีนะคะไม่มีการ walk in โอเคค่ะ งั้นแอนก็ขอเป็นตัวแทน สรุปข้อมูลนะคะ ชี้แจงให้ชัดเจนที่สุดจากคุณหมอที่ฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลแมคคอมิกนะคะ แจ้งให้ทราบว่าไม่มีการ walk in ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ฉีดถึงเรียกถึงคนที่อายุ 77 ค่ะ เขาจะเรียกในกลุ่มอายุผู้สูงอายุก่อนค่ะ อย่างลุงไม้อายุ 80 ลุงไม้ได้ฉีดวันนี้ และวันนี้กลุ่มอายุ 77 เป็นคนล่าสุดของอัปเดตวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆรอก่อนนะคะ บอกคุณสามี บอกเพื่อนๆทุกคนให้รอก่อนนะคะ รอดู SMS ที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ แล้วจะแจ้งไปว่าให้เราไปฉีดวันไหน แต่คุณเจ้าหน้าที่สาธารณสุขบอกกระซิบอันนี้นึงนะคะว่า อาจจะไม่ใช่ไฟเซอร์ อาจจะเป็นซีโนแวคหรือวัคซีนอื่นๆที่ได้รับการส่งมา เพราะจะให้เพื่อนดูก่อนนะคะว่าเขาจะแจ้งไปว่าเป็นวัคซีนอะไร ถ้าเพื่อนๆเนี่ยก็ดูก่อนค่ะว่าจะยังไงก็ตัดสินใจดูนะคะแอนก็มาอัปเดตข้อมูลในวันนี้ เป็นเพียงเท่านี้ค่ะ ให้เพื่อนๆไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจนะคะ อย่า walk in เข้าไปนะคะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะ แอนไปแล้วนะคะ ไปดูให้แล้วไปรับข้อมูลมาแล้ว แล้วก็บอกคุณเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วว่าแอนจะเป็นตัวแทนกระจายข่าว ตรงนี้ให้เพื่อนๆชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยได้ทราบนะคะ ไม่มีการ walk in นะคะ ให้รอ SMS เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้แอนก็ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆ ดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ จนกว่าจะได้รับ SMS เท่านั้นนะคะ ยังไงก็กลับลากันเลยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ